อยู่ภายใต้แรงกดดันนะฮะมีคุณเจมบอกมาก็
อ๋อ
จริงๆผมผมเคยมีปัญหาที่โดนตามนี่นะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะครับ เอ่อสิ่งหนึ่ง มันมีคนสองประเภทนะครับคนหนึ่งเนี่ยแบกปัญหาไว้กับคนหนึ่งวางหินไว้ข้างๆมันมี นักธุรกิจคนหนึ่งนะครับเขาก็พูดไว้ดีนะครับว่าคุณเลือกได้นะครับว่าจะให้ปัญหาเนี่ยคุณแบกเอาไว้ หรือว่าคุณจะวางไว้ข้างๆแล้วค่อยหาวิธีแก้กับมัน เอาความเป็นจริงนะครับปัญหาทุกอย่างไม่เคยมาอุด คอหอยท่านทำให้ท่านกินข้าวไม่ได้ หรือไม่เคยที่จะมาอุดหลอดลมทำให้ท่านหายใจไม่ได้ หมายว่าทุกปัญหานี้นะครับมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วมันก็แล้วมันก็มาแน่ๆนะครับแต่วิธีการเดียวที่สุดเลยนะครับก็คือว่าการที่เราอยู่ในสันติสุขของพระเจ้าสันติสุขพระเจ้าไม่ใช่ความคิดนะพระบิดาก็เลยบอกว่าเกินความเข้าใจความเข้าใจคือเข้าใจว่ามันน่าจะมีความสุข แต่สันติสุขพระเจ้าเกินความเข้าใจมันเป็นปริมาณ มันไหลเข้ามาพระวิญญาณพระวิญญาณจะไหลสันติสุขของพระเจ้าเข้ามาครอบครองใจว่ามาเป็นเหมือนทหารมากั้นไม่ให้ความกังวลใจมันเข้ามาในใจท่าน วิธีการเดียวง่ายๆเลยนะครับเข้าไปหาพระเจ้านั่นเองนะครับพระเจ้าจะคุ้มครองท่านไว้จริงๆนะครับมันเป็นการอัศจรรย์นะไว้ง่ายครับ ครับมีคำถามแล้ว
ฮะ
เคยหลงหายแล้ว
อ๋อเคย
แต่งงานกับคนไม่เชื่อ ส่วนสิ่งที่เขาบูชาก็ยังอยู่บ้านนะคะ เราจะทำยังไงดีคะอาจารย์ พอตั้งแต่กลับมาหาพระเจ้าเขาก็ข่มเหงมากค่ะ
ครับก็หนุนใจคุณวิไลคามนะครับผมก็หลงหายเหมือนกัน แต่แต่กลับมาแล้วแต่งงานกับภรรยานี่นะครับก็บางเรื่องเนี่ย เป็นเรื่องที่เราต้องอดทนนะครับง่ายๆเลยเวลาเรามีปัญหาบางอย่างที่เราแก้ไม่ได้นะครับเช่นโดนข่มเหง พระคัมภีร์บอกว่าการดีที่ภรรยาทำนี่นะครับจะทำให้ ทำให้ สามีมาเชื่อนะครับหมายว่าสิ่งที่ต้องอดทนก็คืออดทนแล้วก็ทำสิ่งดีไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อเอาจริงๆอย่าอย่ากดผมนะครับคุณวิไลคำก็คือว่า ผมเองเนี่ยหลงหายไปแล้วเวลาที่ผม ผ่านความทุกข์ยากลำบากบางอย่างเนี่ยมันเป็นราคาที่ผมต้องจ่าย ตอนที่ผมต้องใช้หนี้หรือว่าผมต้องทำอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ราบรื่นนี่นะครับ ผมหว่านลงไปในในสิ่งที่อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ใช่ทางที่ควรจะเป็นแล้วสุดท้ายเราก็ ต้องอดทนที่จะเกี่ยวมันนะครับก็แค่ช่วงเดียวไม่ต้องกังวลนะครับผมก็เป็น ก็คุณวิไลคำก็ อดทนนะฮะแล้วก็สู้ๆนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเคลียร์หมดนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเพราะเราก็ เราก็อาจจะ หลงเหมือนผมนะฮะหลงหายผมก็เรียนเก็บเกี่ยวสิ่งที่ผมไม่อยากจะต้องเก็บเกี่ยวเพราะพี่บอกว่าความเน่าเปื่อยที่เราเก็บเกี่ยวมันก็เกิดจากการที่เราเคยใช้ชีวิตอย่างผมเนี่ยใช้ชีวิตไม่ถูกต้องนี่นะครับตอนที่หลงหายผมก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ มันก็แฟร์ดีนะครับแต่ว่าก็เชื่อผมพระเจ้ามีพระคุณนะครับพระเจ้าจะช่วยท่านได้ อดทนมาทางนี้แล้วอย่ากลับไปอีก นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเกี่ยวผลที่ผมหว่าน ช่วงที่ผมกลับใจมาหาพระเจ้าผมก็เก็บเกี่ยวสิ่งดีมากมาย แต่ช่วงที่ผมเพิ่งหลงหายกลับมา ผมก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไว้ ก็ไม่ไม่ได้เป็นความผิดเรานะครับ พี่น้องทุกคนเราก็ เราก็ เหมือนกัน <laughs> ผมก็เหมือนกันผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ มีมีคำถามค่ะอาจารย์เอ่อพอดีมีพี่น้องนะคะที่ที่อ่ารู้จักนะคะก็ถามว่าคือเขาได้ทำธุรกิจ ธุรกิจหนึ่งร่วมร่วมกันกับอ่าเหมือนแบบว่าเจ้าของธุรกิจอะค่ะเขา เขาขอการอวยพร จาก จากอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่จากพระเจ้าอะค่ะ อย่างหนักเลยนะคะแล้วเขาเขาก็เลยถามว่าแล้วถ้าเขาเข้าไปทำธุรกิจนั้นน่ะมันจะได้ไหมมันจะ
ครับ
อ่ามีการอวยพรไหมหรือมันถูกต้องไหม
ต้องต้องถามว่าเป็นธุรกิจ สไตล์ที่ไปร่วมเทียมแอกเช่นไปเป็นหุ้นส่วนกันนี่นะครับ ผมเคยเจอพี่น้องท่านหนึ่งนะครับ ไปเป็นหุ้นส่วนกับคนที่เขาไหว้รูปเคารพหนักมาก เข้าไปรู้เลยนะครับ ว่าเป็นไหว้ขั้นเทพแบบไหว้สุดๆเลยเนี่ยครับ ผมก็แนะนำให้เขาถอนหุ้นเลยครับ
อันนี้อารมณ์อารมณ์หมายถึงว่าให้ให้ หมายถึงว่าขอการอวยพรจากฝั่งตรงข้ามกับพระเจ้าให้ไปอยู่ในผลิตภัณฑ์เลยอะค่ะอาจารย์
โอ้โห พูดยากฮะถ้าถ้าพระวิญญาณจริงๆเนี่ยหลายอันหลายอย่างถ้าเราชัดเจนแล้วเรารู้อะไรบางอย่างนะครับแล้วพระวิญญาณเนี่ย
อืม
ให้เรารู้สึกไม่สบายใจหลายครั้งเนี่ยวิธีการเกิดขึ้นมาเป็นสไตล์เขาเรียกว่าดอกิโอหรือขึ้นมาในใจ แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจนี่นะครับก็ผมว่าเลือกที่จะทำตามที่พระวิญญาณนำดีกว่านะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกอันทุกอย่างก็ต้องทำแบบนี้แต่ว่าถ้าพระวิญญาณทำเนี่ยก็อยากหนุนน้ำใจพระวิญญาณหนุนน้ำใจท่านนะครับท่านก็เชื่อฟัง นะครับถ้ามันรู้สึกว่าแบบมันเราไปเกี่ยวข้องกับ รูปเคารพไสยศาสตร์อะไรมากมายนี่นะครับเรารู้สึกไม่สบายใจผมก็แนะนำว่าท่านก็อย่า อย่าทำดีกว่าเพราะว่าอย่างไรจิตสำนึกมันไม่โอเคอะใช่
แล้วก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์คือเขาเขา เขาอ่าเขาเรียกว่า เขาขายผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอะค่ะแต่ว่ามันก็ เขาคนที่ให้มาขายบอกว่าเป็นแบรนด์เนม ของแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อ่าเขาก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่อะค่ะอาจารย์ กับการที่เราเหมือนอารมณ์ประมาณว่าก๊อปปี้เกรดเออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เราเราเราทำได้ไหมคะ
อืม อ๋อก๊อปก๊อปเอ็ดเอ ก็ผมเดาว่าคนที่ถามคงไม่สบายใจฮะ ถ้าไม่สบายใจก็ไปหาทำอย่างอื่นไปขายหมูยอก็ได้ครับ
ตอนนี้รับตัวแทนมาจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะคะ
ขายหมูยอขายผลิตภัณฑ์เพื่อนที่รู้จักแล้วมันดีๆขาย คองแคงคาราเมลอะไรขายขายไปนะครับที่มันไม่มันไม่ขัดกับจิตสำนึกเราอะฮะ
อืม อืม
สบายใจกว่าเยอะ
อารมณ์ประมาณว่าถ้าเราถ้าเรารู้สึกแบบไม่สบายใจอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ฮะมันก็
เราเราควรหลีกเลี่ยงดีกว่า
ลึกๆที่เวลาเวลาพอถามปุ๊บก็รู้เลยว่าไม่สบายใจ
อืมค่ะอาจารย์
ถ้าไม่สบายใจผมก็แนะนำว่าก็ไปขายคองแคงคาราเมลไปขายทุเรียน ไปขายอะไรก็ได้ฮะเดี๋ยวพระเจ้าก็อวยพรได้พี่น้องฟังดีนะการอวยพรสำคัญกว่าแผนการตลาด
<laughs> เออ
ล่าสุดนะครับ คุณครูก็ไปขายอย่างและขายเกี๊ยว อะไรก็ไม่รู้นะอร่อยอร่อยผมกินนะเพราะว่าไปกิน อร่อยมากก็คนอะไรนะมันจะมีผลิตภัณฑ์พระเจ้าอวยพรให้มาขายอะไรเยอะแยะเดี๋ยวก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พระเจ้าอวยพรยังไงก็โอเคนะครับมีน้องคุณเมบัวทองนะครับ ถามว่าเคยทำแท้งต้องแก้ยังไงเหรอคะ ก็จริงๆคุณเมบัวทองอย่ากดผมนะครับการทำแท้งก็คือสารภาพบาปง่ายๆนะครับก็คือว่าสารภาพบาปกับพระเจ้าว่าข้าพเจ้าเคยฆ่าคนตาย นะครับแล้วก็ขอการให้อภัยนะครับ สารภาพบาปและสามัคคีธรรมกับพระเจ้าในความสว่างคนที่เกี่ยวข้องหรือคนบางคนเนี่ยบางทีท่านอาจจะสารภาพกับคนที่เกี่ยวข้องหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วแต่พระวิญญาณนำ แล้วก็ขอการยกโทษและขอพระเจ้าทรงโปรดขับศัตรูอะไรที่เข้ามาตอนที่เราไปทำบาปใหญ่ พวกนี้นะครับให้ออกไปจากชีวิตนะครับก็ไม่มีอะไรครับพี่น้องก็ หลายคนที่ผมเจอนี่นะครับเอาจริงๆนะฮะอย่าอย่าอย่ากดผมนะครับ ผมไปเจอมานี่ครับคริสเตียนหลายคนหรือว่าผู้หญิงหลายคนนะครับที่มาเป็นคริสเตียนซะด้วยซ้ำนี่นะครับ ทำแท้งร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบทุกคนเลย ครับ อย่าตกใจนะครับมันคือเรื่องจริง แม่ติ๋วสวัสดีนะครับคิดถึงแม่ติ๋วมากเลยนะครับ
ค่ะ
คำถามจากคุณมดนะคะค่ะ
คุณมดอ่าคุณมดค่ะ
ค่ะก็คุณมดนะคะกำลังจะเปิดร้านทำเล็บนะคะอาจารย์แต่ว่าช่างอะค่ะบอกว่าต้องดูฤกษ์ที่จะสร้างห้องก่อนนะคะทีนี้คุณมดบอกว่าไม่ไม่ถือเรื่องฤกษ์ยามใช่ไหมคะอย่างนี้ผีมารจะมาขัดขวางการทำงานไหมคะ
ผมแนะนำให้ถ้าเราเป็นเจ้าของก็เปิดวันที่ไม่ไม่ถือฤกษ์นั่นแหละฮะ เขาจะเขาถือฤกษ์เราก็เปิดวันไม่ถือฤกษ์ไปซะเลยจบนะครับบอกเราไม่เชื่อเราไม่ติดเราไม่เอาอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าถ้าเขาเขาเป็นลูกจ้างเนี่ยก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าแน่นอนเขาไม่ได้อยู่ในฐานะเป็นผู้ประกอบการร่วมนะครับท่านก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่า เจมส์ฮะ ครับ
ค่ะ จากคุณชาลินีนะคะค่ะ
ครับ ก็ก็ก็ทำ ก็ก็เขาไม่ได้มีสิทธิ์มาบังคับเพราะเขาเป็นช่างเราเนี่ยครับเราก็ทำ
เราเป็นเจ้าของ
ตาม ใช่ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า
อ่า สิทธิอำนาจอยู่ที่เรา
แต่ถ้าเป็นหุ้นกันเนี่ยผมไม่แนะนำให้หุ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
จากคุณชาลินีนะคะ อาจารย์ อาจารย์คะโบอดอาหารอธิษฐานนะคะ ครบเจ็ดวันไปแล้วนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังอย่างมากมายเลยค่ะ ฝันถึงอาจารย์คมเอกด้วยนะคะ ให้ไปประกาศข่าวประเสริฐนะคะ เชื่อว่าตัดมาจากพระเจ้านะคะ แต่เมื่อคืนนะคะ ฝันถึงงูนะคะ อยู่ใต้เตียงบ้านที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะอาจารย์
อืมครับขอพระเจ้าเสริมกำลังก็
อืม
พี่น้องเวลาผีอยู่ในตัวเรานี่นะครับผมสังเกตหลายคนที่อดอาหารที่ฐานนะครับพระคัมภีร์เนี่ยพี่น้องฟังจำได้ไหมมีผีบางตัวขับไม่ออก
อืม
พระเยซูบอกว่า ขับออกได้เว้นแต่ อดอาหารอธิษฐาน และในพระธรรมอิสยาห์นะครับพูดว่าการอดอย่างนี้ไม่ใช่หรือที่เราต้องการคือการปลดสายแอดพันธนะนะครับ จริงๆหลายครั้งการขับผีนะครับผีตัวใหญ่ๆในชีวิตของท่านจะออกก็ต่อเมื่อหลายครั้งนะครับท่าน fasting คนวาง fasting ก็มีผลคนคนวางอดอาหารก็มีผลคน ถูกขับอดอาหารที่ฐานก็มีผลนะครับมันเป็นการแก้แอกสายรัดพันธนาการหมายความว่าพอคุณโบอดอาหารที่ฐานนี่นะครับพระเจ้าเนี่ยเห็นแก่ความตัดสินใจความที่ท่านแสวงหาพระเจ้าพระเจ้าอาจจะแบบเทพระคุณมามากขึ้นแล้วขับศัตรูไปได้อย่างง่ายดาย
อืม
นะครับผมก็หนุนน้ำใจก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอุตส่าห์ มีโอกาสได้หนุนน้ำใจผมว่าพระเจ้าให้เห็นถึงนะครับ
อืม
พระเจ้าเสริมกำลังนะครับหมายถึงอะไรเหรอครับ <coughs> เออ ไม่รู้จริงๆเพราะว่าแต่ว่าถ้างูก็คงเป็นศัตรูฮะคงเป็นอาจจะเป็นวิญญาณชั่วอะไรอย่างนี้นะครับ พระเจ้าอาจจะ ให้เราคนที่จะรู้ดีที่สุดคือพระวิญญาณเป็นคนบอกเราว่าความฝันหมายถึงอะไร หรือว่าถ้าตีความอย่างเงี้ยชัดเจนก็คืองูก็คือคือผีแหละนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าหมายความว่ารวมๆคืออะไรแต่ว่าผมก็อาจจะบอกได้ว่าบางอย่างที่เป็นซิมโบลพระคัมภีร์ชัดๆเช่นงูอย่างนี้นะครับว่าอาจจะเป็นซาตานหรือผี <coughs> ส่วนว่ามันจะหมายความว่าไงผมผมต้องผมแนะนำว่าให้ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
ค่ะ มีมีพี่น้องอ่าถามมาค่ะอาจารย์ว่าในตอนช่วงที่เขาอดอาหารอธิษฐานนะคะเขารู้สึกว่าอารมณ์เขาเหวี่ยงมากเลยแล้วแบบหงุดหงิดงุนง่านไปหมดดูอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมดเลยค่ะอาจารย์ไม่รู้ว่าเกิดจาก
ก็หิวฮะ
<chuckles>
ง่ายๆเลยก็หิวก็
ก็หิวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ฮะก็ หิวท่านก็เวลาเวลาเวลาหิวนี่นะครับ
แล้วจริงๆ ค่ะ
ท่านก็เข้าคืออดอาหารที่ฐานต้องแสวงหาพระเจ้าด้วยพอแสวงหาพระเจ้าเนี่ยสันติสุขของพระเจ้าก็ลงมาเป็น referee ก็คือว่าเป็นกรรมการควบคุมอารมณ์เราได้ แต่พอสมมติเรา fasting แล้วเราไม่ค่อยมีเวลาอดอาหารที่ฐานนี่นะครับ อารมณ์ก็เหวี่ยงเป็นธรรมดาเพราะว่าแน่นอนฮะมันหิว
จริงๆอ่าการอดอาหารอธิษฐานเนี่ยเราควรถามพระเจ้าก่อนไหมคะว่าเราควรอดแบบไหนอดอย่างไรอดกี่วันอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ใช่ คือ อดอาหารที่ฐานนะครับแล้วบวกผู้หญิงเป็นเมนนี่คือสุดๆเลยนะครับ คือสุดยอดของ ความเหวี่ยงนะครับเวลาพี่น้อง ภรรยาท่านอดอาหารที่ฐานแล้ว fasting แล้วเป็นเมนด้วยนะครับ สองประสานเลยนะครับ
double เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับน่ากลัวมากนะครับก็ <coughs> จะจะจะแบบโหดมากนะครับอันนี้ต้องเข้าใจต้องเข้าใจภรรยาท่านด้วยแต่ว่าอดอาหารที่ฐานพี่น้องฟังดีนะครับ อดอาหารที่ฐานไม่ใช่เป็นการไปต่อรองกับพระเจ้า
อืม
เป็นประมาณว่าฉันละทิ้ง เหมือนกับว่ารีบไปหาลูกโดยไม่ได้กินข้าวเหมือนกับว่าอยากเห็นความสัมพันธ์พระเจ้าสำคัญกว่าอยากเข้าไปเข้าเฝ้าอยากจะได้ยินเสียงพระองค์ชัดๆอยากจะให้พระเจ้าทรงโปรดมาช่วยเหลือบางเรื่องนี้นะครับแล้วท่านก็ไปเข้าไปวิงวอนพระองค์แต่ว่าหลายครั้งเนี่ยการอดอาหารที่ฐานมันมีการอดอาหารที่ฐานเพื่อเอาหน้าด้วยนะครับเช่น
อืม อืม
ต้องการอะไรบางอย่างแล้วก็บีบบังคับโดยการอดอาหารที่ฐานก็มีแต่ว่าท่าทีสำคัญที่สุดนะครับในการอดอาหารที่ฐาน
อื
นะครับ
ม ว้าว วันนี้ <laughs> ได้ข้อมูลเยอะมากเลยคุณเจสสิก้า <laughs> นะคะ อดอาหารอธิษฐานเพื่อเอาหน้ากับพระเจ้านะคะ
บางคนเหมือนกับว่าเหมือนฟาริสีอะครับ
อืม
ฟาริสีเนี่ยจะอดอาหารในฐานให้คนเห็น
อืม
เพื่อจะได้รู้ว่าเขาเป็นคนชอบธรรม
ค่ะ
แต่การอดอาหารอย่างนี้หรือที่ที่เราต้องการคือการปลดสายแอกพันธนาการอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่การทำตัวเหมือนต้นอ้อเล็กๆที่ถ่อมตัวลงอะไรเงี้ยบางไปอ่านในพระธรรมอิสยาห์ได้ นะครับ
ค่ะ อย่างนี้เวลาอดอาหารอธิษฐานเนี่ยค่ะอาจารย์เราจำเป็นไหมที่เราจะต้องแบบเข้าห้องส่วนตัวปิดประตูไปอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าหรือว่า
ก็ช่วงที่ท่านไปกินข้าวนี่แหละเขาไปห้องอธิษฐานกับพระเจ้าท่านอดอาหารท่านไม่อธิษฐานท่านจะไปทำอะไรครับ
อืม แล้วถ้าคนที่ทำงานหรือต้องเดินทางแต่ว่าในวันนั้นที่เขาอดอาหาร
ก็ควรจะเว้นเวลาไว้ไว้ fasting แล้วก็ควรจะมีแบบจริงๆเนี่ยมันห้องน้ำก็เข้าได้
อืม
อืม
ก็คือเป็นช่วงเวลาก็ไม่ได้ตลอดทั้งวัน
ท่านควรจะตั้งเวลาเข้าเฝ้าเพราะว่า
ค่ะ
เวลาผมสัมผัสได้ว่าพระเจ้าจะแบบเสด็จมาเยี่ยมเยียนท่านเป็นพิเศษในการ fasting นะครับ
อืม
แล้วก็หลายครั้งผมอยากจะขอพระเจ้าขับผีพี่น้องบางคนที่เป็นผมก็
อืม
fasting เหมือนกัน
อืม
นะครับก็จะเห็นพระคุณพระเจ้ามากขึ้นนะครับอาจารย์หน่อยก็ fasting อยู่ การ fasting เป็นสิ่งดีครับเห็นด้วยแต่ว่าพี่น้องควรจะทำด้วยท่าทีที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ จากคุณ เอ่อ อ่านชื่อพี่น้องไม่ออกนะคะ ขอความกรุณาอธิษฐานเผื่อพี่สาวนะคะ ชื่อกิมซัว กิมซัว
ครับ
ล้านเป็งนะคะ ให้หายจากโรคมะเร็งเต้านมด้วยนะคะอาจารย์
พระบิดาเจ้าขอให้คุณจอมจิตพี่สาวคุณกิมซัวล้านเป็งหายโรคมะเร็งเต้านมเดี๋ยวนี้ในพระนามพระเยซูหาย
เมนนะคะ
อืม
คุณธานินีนะครับอธิบายให้ครอบครัวฟังเรื่องความเชื่อเรากับคุณพ่อที่เสียชีวิตแล้วนะครับ เออ ยากเลยนะฮะ ก็ จริงๆก็ จริงๆพอไปถึงจุดหนึ่งนี้นะครับก็ เขาก็จะเข้าใจเราถ้าเราทำทุกอย่างที่เป็นการ การพยายามแสดงความรักกับครอบครัวนะครับ แล้วเราไม่ไม่ไปพูดเรื่องศาสนาศาสตร์เช่น ศาสนาศาสตร์ในการที่คุณพ่อเราอยู่ไปสวรรค์แล้วอะไรอย่างนี้นะครับสไตล์นี้ฮะอย่าไปพูดทำนองนี้นะครับก็บอกว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็เราก็เคารพสิ่งที่เขาทำพอเท่าที่พอจะทำได้นะครับเช่น เอ่อเขาจะให้เรากวาดบ้านให้อะไรอย่างนี้นะครับเราก็ทำไปแต่อะไรที่ไม่เกี่ยวพิธีกรรมนะครับก็ทำไป แต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับพิธีกรรมก็ชัดเจนเลยบอกว่าขออนุญาตเป็นอีกแบบหนึ่งได้ไหมนะครับบางทีเราก็อาจจะยินไว้อะไรให้คุณพ่อเราอย่างนี้นะครับว่าเรารักพ่ออย่างนี้นะครับสุดท้ายเนี่ย เอาจริงๆนี่นะฮะเขาก็ คนเรา เขากลัวอย่างเดียวว่าเราไม่รักพ่อแม่แค่นี้เองครับจริงๆถ้าท่านรักมากกว่าเดิมนะครับก็ยิ่งดีเลยนะครับไม่ใช่ บางคนมีพ่อแม่อยู่ไม่เคยไปเยี่ยมเลยอย่างนี้นะครับ หลายครั้ง วันจันทร์นี้นะครับก็ผมก็บอกพี่น้องหลายๆคนก็ไม่ต้องมารับใช้นะครับกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่บ้าง นะครับไม่ใช่รักพระเยซูสุดใจ พ่อแม่เป็นแค่ โรงแรมนี้นะครับไม่เคยสนใจไม่เคยใส่ใจเลยเลยนะครับท่านก็เป็นคนอกตัญญูนะครับ แล้วก็ ก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่มาเชื่อ
ค่ะ คุณ Jesus Lover นะคะ สามีหนีหายไปมีคนอื่นแล้ว ต้องการหย่ากับเรา ต้องรอไหมคะ พระเจ้ายังจะเอาเขากลับมาอีกไหมคะ
เออ อย่างแรกนะครับ ถ้าสามีกรณีเดียวที่หย่าได้คือสามีสองกรณีคือสามีตาย กับซึ่งตอนนี้ไม่ตายนะครับ อีกกรณีก็คือสามีล่วงประเวณีนะครับ ท่านก็สามารถหย่าร้างได้ แต่ในกรณีหลายกรณีนะครับ พระเจ้าเนี่ยบอกว่าอย่าให้เรามีใจแข็งกระด้างหลายครั้งนะครับ เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราเป็นล่วงประเวณีกับโลกนี้ พระเจ้าก็ยังรับเรากลับมาเป็นลูกเหมือนเดิมนี่นะครับ แต่ว่าพระเจ้าน้ำพระทัยลึกๆที่สุดพระเจ้าก็อยากให้เราให้อภัย บางคนมีลูกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรดีกว่าเป็นพ่อแม่ลูกครอบครัวเดียว ไม่อย่าเป็น multi family นะครับ ครอบครัวที่แสนซับซ้อนนะครับ เอาเป็นพี่น้องกันแต่คนคนละคนละนู่นนี่นั่น มันจะทำให้เกิดสุดท้ายนะครับ ความเจ็บปวดเหล่านี้มันจะส่งไปที่คนข้างล่าง พี่น้องไม่รักตัวเองไม่เป็นไรนะครับ รักลูกรักหลาน มันไม่คุ้มเท่าไหร่ ผมก็แนะนำว่า ถ้าเลือกที่จะให้อภัยได้ ท่านก็ให้อภัยเขาเหมือนที่พระเยซูให้อภัยเขาให้อภัยท่าน นะครับ น้ำพระทัยสูงสุดคือให้กลับมาคืนดีครับ
คุณพิมยานะคะ ถ้าเราอดอาหารอธิษฐานแต่เราตกอยู่ในความบาปบางอย่างค่ะ ที่ยังแก้ไม่ได้ การถืออดอาหารจะมีผลไหมคะ
ครับ บาปบางอย่างที่แก้ไม่ได้ บาปหลายครั้งเป็นเรื่องเนื้อหนังนะครับ เช่นทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเรากลับใจส่วนมากก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่จะหมอเล่าให้ฟังนะครับ หรือว่าบาปบางประเภทที่เป็นลักษณะที่เป็นแอดดิกหรือหายไม่ได้ เช่นการช่วยเหลือตัวเองนะครับ หรือว่าการที่ ดูหนังโป๊อะไรพวกนี้นะครับ หลายคนผู้ชายเนี่ยเลิกไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือว่าหลายครั้งเนี่ยมันอยู่ภายใต้อิทธิพลของผีทำให้เราอยู่ภายใต้แอกของมันเราก็เลยเลิกไม่ได้ เป็นวิญญาณบางตัวที่อยู่ข้างในนะครับทำให้เรามีนิสัยลามกเหมือนมัน การอดอาหารที่ทานนะครับ ท่านต้องขอพระเจ้าขับศัตรูหรือขับผีออกไปด้วยนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าให้ผูกมัดมันไว้ก่อน ถ้าเราไม่ไม่ได้มีโบสถ์ไม่อะไรครับ แล้วท่านก็ผูกมัดมัน คำว่าผูกมัดเนี่ยเป็นคำเดียวกับที่พระเยซูบอกว่าเราผูกมัดบนแผ่นดินโลกสิ่งนั้นถูกมัดบนสวรรค์ จริงๆเนี่ยมันมาจากประโยคของสภาซันเฮดรินนะครับของยิวที่บอกที่ส่งเปาโลไปประหารคนนี้นะครับ บอกว่าทุกอย่างที่สภาซันเฮดรินกล่าวอนุญาต นั้นได้ถูกกล่าวได้รับสิทธิ์จากสวรรค์ในการกล่าวอนุญาต หมายว่า คำว่าผูกมัดก็คือการพูดออกมาเหมือนท่านเป็นผู้พิพากษาสมัยก่อนนี้นะครับ จะมีการตีความกฎหมาย แล้วก็มีการตัดสินว่าถูกบางอันเนี่ยมันมีการถกเถียงข้อกฎหมาย จะมีคนหนึ่งในธรรมเนียมยิวชื่อโปเซก ในการที่ตัดสินว่าสิ่งนี้ควรจะเป็นไปในทิศทางนี้เหมือนการเข้าสุนัตของผู้เชื่อใหม่ ในสมัยพระธรรมกิจการหมายความว่าท่านต้องบอกว่าข้าพเจ้าตัดสินไม่ให้ ผี ลามก ผี อะไรดูหนังโป๊พวกนี้นะครับข้าพเจ้าเป็นร่างกายโดยพระโลหิตพระเยซูไถ่มาแล้วข้าพเจ้าขอ ตัดสินไม่อนุญาตให้ผีตัวนี้อยู่ในร่างกายแล้วขับมันออกไปในพระนามพระเยซูพระคัมภีร์บอกต้อง bind first ก็คือต้องต้องกล่าวคำที่เหมือนผู้พิพากษาเป็นคนกล่าวก่อน นะครับก็จะช่วยได้มากก็หลายครั้งผีเรื่องสไตล์อย่างเงี้ยบาปที่มันเลิกไม่ได้เนี่ยเป็นผีครับ คล้ายๆล่าสุดเนี่ยมีคนมีพี่น้องท่านหนึ่งในนี้ น่าจะฟังอยู่นะครับก็ ชอบดูแพนด้านะครับ ชอบดูแพนด้ามากๆคุณแม่เล่าให้ฟังก็โอ้โหชอบมากๆอย่าง อย่างไม่น่าเป็นไปได้แล้วก็เหมือนกับว่าเชื่อว่ามีวิญญาณที่มันแบบทำให้ชอบอะไรอย่างนี้เป็นพิเศษบางคนก็ ชอบอะไรแปลกๆฮะเช่นบางคนกินดินกินอะไรพวกนี้นะครับพวก อะไรหรือกลัวอะไรแปลกๆอะไรครับเป็นวิญญาณที่อยู่ข้างใน ครับ
ค่ะ จากพี่แอลนะคะ บอกว่าอดอาหารอธิษฐานอยู่ค่ะอาจารย์วันนี้ อ่า เข้าอธิษฐานตอนเที่ยงแล้วมีอารมณ์เหมือนจะร้องไห้อะค่ะอาจารย์อยากทราบว่ามันมีนัยยะอะไรไหมคะ
อธิษฐานตอนเที่ยงก็จะร้องไห้อย่างนี้นะครับ
ใช่มีอารมณ์เหมือนอยากจะร้องไห้อะค่ะ
ถ้า บางทีพระวิญญาณอาจจะแตะท่านก็ได้ไหมครับพระองค์อาจจะแบบมีโมเมนต์โรแมนติก แล้วอยากกอดท่านท่านก็เลยร้องไห้อย่างนี้นะครับก็เป็นไปได้ครับสัมผัสความรักพระเจ้านะครับ
ค่ะ คุณอัญชลีนะคะ ท่าทีในการอธิษฐานภาษาแปลกๆ และการเฝ้าเดี่ยวอะค่ะ ในห้องส่วนตัวจำเป็นจะต้องมีท่าทียังไงคะ จำเป็นไหมที่เราจะต้องคุกเข่าหรือว่าไม่จำเป็นคะ
ผมยังนอนเลยครับ ครับจริงๆมันเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อท่านอธิษฐานให้เข้าไปในห้องนอนห้องนอนคือที่ที่มีความสัมพันธ์เป็นส่วนตัวนะครับหลายครั้ง พระคัมภีร์ไม่เคยเขียนว่าท่านต้องคุกเข่าลงหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามุมมุมมองหนึ่งคือผมว่าที่ท่านรู้สึกว่าสนิทกับพระบิดาของท่านนะครับแล้วแต่ท่าทีที่แสดงออกไม่มีอะไรผิด แล้วก็ไม่ได้มีข้อบังคับนะครับว่าต้องต้องคุกเข่าหรือเปล่าต้องทำอะไรหรือเปล่าพระเจ้าก็รักเราบางทีนอนอยู่ก็คุยกับพระองค์ เหมือนลูกเราคุยกับเราอะครับผมก็จะบังคับโฟร์ตอนเช้าเนี่ยผมต้องเข้ามาในห้องแล้วผมก็บอกว่า มาทับป๊าป๊าเร็วนะผมปวดขา เมื่อยเมื่อยครับลูกมาทับก็อืมสบาย น้ำหนักเทลงมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อก็ผ่อนคลายทีเดียวอย่างนี้ก็ก็สนิทกันก็เล่นกับลูกแบบนี้บางทีผมว่าพระเจ้าคง เป็นพระเจ้าพระคัมภีร์ใช้คำว่าอับบ้าหรือว่าป๊าป๊าที่สนิทสนมไม่ใช่เป็น องค์พระบิดาผู้ห่างไกล นะครับ
ค่ะ จากคุณแม่จำจิตนะคะ แม่แพนเค้กนะคะ อาจารย์คะช่วยกรุณาอธิษฐานเผื่อพี่ชายแม่แพนเค้กนะคะ ชื่อ สมชายโชคอนุกูลวงศ์นะคะ ให้หายจากอัมพาตนะคะ ลุกขึ้นได้ด้วยค่ะ
คุณสมชายหายจากอัมพาตในพระนามพระเยซู
อาเมน
ค่ะ คุณนิตยานะคะ พ่อของลูกที่เลิกลาต้องการคืนดีค่ะอาจารย์แต่เขาหลงหายมีความเชื่อต่าง ไม่ควรข้องเกี่ยวใช่ไหมคะ
ถามพระเจ้าดูจริงๆผมแนะนำว่าคืนดีที่สุดครับหลงหาย หรืออะไรพวกนี้นะครับก็ ถ้าเป็นพ่อของลูกเนี่ยเป็นครอบครัวก็ดีที่สุดท่านเห็นแก่ลูกครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆสุดท้าย นั่นจริงๆพระวิญญาณก็คงจะบอกท่านเองนะครับ แต่ว่าพระเจ้าอยากให้เรามีใจให้อภัยถึงที่สุด
คุณพิมมิยานะคะ และการอธิษฐานภาษาแปลกๆ เราอธิษฐานแบบไม่มีเสียงได้ไหมคะ คือพูดออกมาแต่ไม่ค่อยออกเสียง
ให้ลิ้นขยับ ครับก็ลิ้นขยับอาจจะไม่มีเสียงก็ได้ บางทีอาจจะเสียงไม่ดังก็ลิ้นขยับคือพระวิญญาณขยับลิ้นแทนเราอะครับแต่ส่วนมากก็มีเสียงก็ไม่ผิดแต่ถ้าอยู่ในที่ก็อาจจะ ขยับลิ้นขยับปากได้ครับ
จากน้องตั้มนะคะ บอกว่า อ่า แอนนะคะ แฟนของผมนะฝากถามค่ะว่า ในการทำงานของเขามีการต้องเชียร์ขายรูปเคารพ เราต้องควรทำยังไงดี
เข้าใจอย่างรุนแรงนะครับก็ หนุนน้ำใจว่าถ้าไม่สบายใจครับก็ <coughs> อาจจะหางานที่ใหม่ไปก่อนแล้วก็พอได้ที่ที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ก็ อาจจะค่อยย้ายงานทีหลังครับอย่างอย่างแรกคือสิ่งที่ได้ยินคือคุณแอนไม่สบายใจ
ค่ะ มีอะไร ถ้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีรูปมังกรหรือเขาเอาไปบูชาค่ะ เราวางมือทำลายทิ้งแล้วทานได้ไหมคะ
เอ่อถามพระวิญญาณเลยครับ เพราะว่า <coughs> เพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนเรื่องนี้แล้วก็ <coughs> ถ้าอย่างแรกนะครับถ้าถ้าถ้ารู้สึกว่ามันมันเป็นรูปเคารพเกี่ยวกับนี้แล้วเราทานแล้วเราไม่สบายใจนี่นะครับ ผมก็แนะนำว่าอย่าทานแต่ถ้าทานแล้วรู้สึกไม่รู้สึกไม่ได้คิดอะไรนะครับพระเจ้าไม่ได้ห้ามสิ่งนู้นสิ่งนี้เนี่ยครับก็ท่านจะทานก็ได้แต่ถ้าถามผมเป็นผมนะครับผมไม่ค่อยสบายใจ
ครูดี นะคะ ชอบคิดถึงอดีตที่ผิดพลาด ถือว่ามีผีในตัวหรือเปล่าครับ
เอ่อ ฟ้องผิดเนี่ย
จะอธิษฐานยังไงครับให้หาย
เอ่อคำว่าคำว่าซาตานมาจากคำว่า diabolos นะครับแปลว่าการ คนที่โยนบางอย่างเหมือนโยนลูกบอลไปที่กระจกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันแตะเข้าไปในความคิดท่านได้ คือการฟ้องผิดท่านเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนท่านรู้สึกว่ารับว่าท่านเป็นคนไม่ดี อย่างแรกนะครับเวลาเสื้อสกปรกนะครับบางคนเนี่ยใช้เวลาไปซักนานมากเลยอาจจะทำดีกลบเกลื่อนใช้แฟบใช้อะไรทำเพื่อจะให้มันโอโม่เหมือนเดิม อาจจะใช้เวลาประมาณสองเดือนกว่าจะซักให้สะอาดแต่ในพระเจ้าคือถอดเสื้อเก่าทิ้งใส่ความชอบธรรมพระเจ้าไปเลย ยังไงเราก็ไม่ดีพอที่จะถูกเรียกว่าเป็นลูกอยู่แล้ว ผมก็เลยหนุนน้ำใจว่าเรื่องเดียวเลยนะครับ <coughs> ดีพอไม่ดีพอมันขึ้นอยู่กับคนตัดสินแล้วก็ ผมอยากแนะนำครูดีหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องของความจริงท่านต้องเข้าใจว่าความจริงก็คือความจริง ถ้า ถ้า เปโตรนี่นะครับ ความจริงก็คือทรยศพระเยซูแต่สุดท้ายพอถอดความชอบธรรมตัวเองออกสวมความชอบธรรมพระเจ้า ยังไงดีไม่พอก็คือดีไม่พอแต่ดีพอเพราะพระเจ้านั้นดีพอแล้วเวลาพระเจ้าบอกว่าท่านดีแล้วท่านบอกไม่ดีท่านกำลังดูถูกว่าพระเจ้าไม่ดีพอมาบอกได้ไงว่าฉันดีพอผมก็อยากให้คุณครูดีเชื่อความจริงว่า พอท่านสารภาพบาปของท่านสามีท่านในความสว่างฤทธิ์พระโลหิตมีฤทธิ์มากพอที่จะชำระท่านให้สะอาดได้ไม่ได้เป็นความดีของท่าน เราเชื่อผม คนที่แพ้ แพ้ยกสามยกห้ายกเจ็ดแต่สุดท้ายชนะยกสิบสองก็ถือว่าชนะน็อก
เอเมน
มันไม่มีใครชกชนะทุกยกกับผมก็ผมก็แพ้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นผมไม่ต้องรับใช้พระเจ้าแล้ว
ค่ะอาจารย์หนุนใจมากๆเลยนะคะ จากคุณนิพาพรนะคะ วันนี้ฟังคำเทศนาของอาจารย์หมอวรุณแล้วร้องไห้ เกิด เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ทำไมถึงมีอาการแบบนี้
เสียงคุณหมอมีการเจิมนะครับ พอท่านฟังเนี่ยพระวิญญาณก็เลยแตะผ่านเสียง
ค่ะ พี่แหม่มนะคะ แม่ของเพื่อนป่วยนะคะ พี่แหม่มวางมือได้ไหมคะ แต่ว่าเขายังไม่รับเชื่อนะคะ เพราะว่าแม่ แม่เพื่อนพูดไม่ได้แล้ว
เอ่อพระเยซูหลายครั้งรักษาโรคก่อนจะเชื่อก็มีครับ ทำได้หมด
แล้ว แล้วเขาจะรับเชื่อได้ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าแม่ของเพื่อนพูดไม่ได้แล้วอะค่ะ
พระเจ้าให้พระวิญญาณนำในการเป็นพยานนะครับหลายครั้งเนี่ยพระเจ้าทำได้หมดนะครับบางที ครับเดี๋ยวแม่พูดได้เลยพระเจ้ารักษาผ่านท่าน
จากพี่นาน่านะคะที่เชียงใหม่นะคะ ถ้าเราโทรไปขอโทษกับคนที่เราทำให้เขาโกรธ เมื่อเรารู้สึกผิดและสารภาพบาปกับพระเจ้าแล้วนะคะ เขาไม่ยอมรับสายเรานะคะ เราจะได้รับการปลดปล่อยไหมคะ
เราทำส่วนของเราแล้วฮะ ก็เขาไม่ให้อภัยก็เข้าใจได้ไม่เป็นไร
จากคุณพิษณุนะคะ เดี๋ยวพี่นุของเรานะคะ ลูกค้าจ้างซื้อดอกไม้ไหว้ศาล <laughs> ซื้อได้ไหมครับ
เลี้ยงได้ก็ดีฮะบอกคิวไม่ว่าง
อืม เอเมนนะคะ
ชัดเจน ครับ
พวกประเภทฝากซื้อเนี่ยค่ะอาจารย์เคยเจอคำถามแบบว่าถ้ามีคนฝากซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยค่ะ จะซื้อได้ไหมคะ
ท่านก็ ท่านก็ไม่ต้องเกรงใจเขามากครับบอกไม่สะดวก ง่ายๆเลย ง่ายๆผมถามว่าฝากไปซื้อยาเสพติดได้ไหม
อืม
โอ้เกรงใจก็ก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ คุณนรดานะคะ คำถามช่วงที่เราช่วง เอ่อ ร่วมอธิษฐานในซูมอะค่ะ ขอไฟพระวิญญาณล้างเรา มีอาการเจ็บหน้าอก นี่คือใช้อาการผีออกไหมคะ เป็นผู้เชื่อใหม่ค่ะ
วันนี้เพิ่งไปอธิษฐานเปิดพี่น้องท่านหนึ่งนะครับเขารู้สึกว่ามี เขาฝันเขาเขาหลับตาแล้วเขาเห็นเหมือนเป็นเป็นเงือกเงือกอะไรนี่ครับมีหางเป็นปลาแล้วก็เจ็บที่หน้าอก พอเราขับผีให้ก็สุดท้ายหายเลยนะครับ มีโอกาสครับ
ค่ะ จากคุณไมค์นะคะ เวลานมัสการอยู่ๆก็ดันไปคิดเรื่องอื่นนะคะ จะแก้ยังไงดีคะ
เอ่ออธิษฐานนะครับขอพระเจ้าเมตตาถ้ามีอะไรมันวิญญาณมันรบกวนนะครับอธิษฐานสั่งให้มันออกไปไม่มันรบกวนเรา ครับพระคัมภีร์บอกว่า จิตใจสับสนนี่มีนะฮะและหลายครั้งเนี่ยอาจจะบางเรื่องเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องมีในพระคัมภีร์เหมือนกันเฉยธรรมบัญญัติเรื่องเกี่ยวกับจิตใจที่สับสนนะครับอาจจะเป็นคำสาปแช่งเรื่องอะไรพวกนี้ก็มีเป็นไปได้นะครับครับ
เอเมนนะคะ จากคุณ
คุณคุณหวายคุณเจสสิก้าเรื่องเรื่องครอบครัวนี่สำคัญมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการว่าเช่นสมมตินะครับ ท่านเป็นวัยรุ่นนะครับไปปิ๊งใครสักคนในโบสถ์นี่นะครับจะทำยังไงนะครับ หลายคนเนี่ยก็พอพอไม่ได้เรียนนี่นะครับเขาก็จะแบบสไตล์ว่าก็ไปจีบเลยตรงๆสมมุตินะครับ
ต้องทำยังไงคะอาจารย์ เปิดเผย
ไปจีบมาปุ๊บถ้าชอบชอบกันก็ดีเปิดเผยไปเลยแต่สมมติคบไปปีหนึ่งสองปีแล้วก็
ค่ะ
ไม่ชอบมันไปกันไม่ได้นะครับเขาก็กลายเป็นคู่ที่เคยคบและทุกคนรู้หมด
อืม
หรือว่าบางทีเขาไปเปิดเผยความในใจนะครับสรุปว่าไอ้คนนี้คบกับอีกคนหนึ่งอยู่ท่านก็หน้าแตกมองหน้ากันไม่ติด
ค่ะ
นะครับมันควรจะจริงๆเนี่ยพี่รัฐเนี่ยเขาจะให้ความเข้าใจว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ยังไงถ้าชอบใครควรจะเริ่มต้นยังไงในโบสถ์เพื่อที่สุดท้ายแต่งงานเนี่ยมันจะได้เป็นแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับแล้วก็เป็นในมุมมองที่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไงฮะไม่ ไม่ไปผิดสเต็ปนะครับ
ค่ะ
ความรักที่ท่านเหมือนโอวัลตินและกวนให้มันขุ่นเนี่ยท่านก็ไม่เห็นข้อเสียไม่แยกชั้นข้อดีข้อเสีย
อืม ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยชีวิตแต่งงานจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะครับชั้นที่พี่รัฐสอนเนี่ยจะเป็นชั้นที่ทำให้พี่น้อง
ค่ะ ดีมากๆ เลยค่ะอาจารย์
ได้แต่งงานจริงๆนะครับ
เราก็มีความเข้าใจมากขึ้นในการ
ใช่
อ่า มีความสัมพันธ์กันนะคะ
ครับหรือว่าแต่งงานไปนี้นะครับภรรยาเนี่ยควรปฏิบัติกับสามียังไง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องอะไรที่อาจจะคำถามลึกๆที่ที่ปกติคุยอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็จะถามกับพี่รัฐได้นะครับเพราะพี่รัฐนี่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วนะครับแล้วก็
อื ม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แล้วก็มีความเข้าใจในทุกๆด้านก็พี่น้องอย่าพลาดนะครับอะไรดีกับตัวเราเองเราของลดราคานะครับเราต้องใส่คูปองไว้นะครับก็ผมและคุณเจสสิก้าแล้วก็คุณหวายอารยานะครับขอลาพี่น้องไปตอนนี้นะครับสวัสดีคร
ใช่นะคะ <chuckles> นะคะ
สวัสดีค่ะ
ับ